สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันก้นรั่ว จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย เฮ้ย วันนี้ต้องไปทำงานอีกแล้วเหรอเรา ขี้เกียจไปทำงานจัง เฮ้ย เหนื่อยเหนื่อย เมื่อไหร่จะถึงวันหยุดหรือวันเทศกาลนะ อืม โอ๊ย วันนี้ฉันเข้าห้องน้ำห้ารอบไปเลยเนี่ย จะได้ไปทำงานไหมเนี่ย ปวดอึปวดอึปวดทุกทุกวันเลยเฮ้ย อืดเละโอ้ย ฉันต้องไปหาหมอแล้ววันเนี้ย ขอไปทำงานก่อนก็แล้วกันนะ โอ้ย รีบไปทำงานดีกว่า อึเสร็จแล้วมันจะได้ไม่ต้องกลับมาอึอีก อืม โอ้ยปวดท้องแล้ว ก้นฉันเป็นอะไรเนี่ยฮะ โอ้ยปวดท้องตลอดเลย หรือว่าฉันจะท้องเสีย ท้องเสียมันก็คงไม่เป็นอย่างนี้หรอกมั้ง มันแบบถ้าเกิดท้องเสียมันก็อั้นไม่อยู่ดิ แต่อาการก็เหมือนเลยนะ แต่นี่มันขี้แบบทุกนาทีเลยนะ เพิ่งอึไปแล้วก็มาอึอีก โอ้ตาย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  รถติดบัสช่วยด้วย ฉันไปทำงานยังไงล่ะทีนี้ โอ้ย โอ้ยกว่าจะมาถึงบริษัท ต้องนั่งรถสองแถวมา เพราะว่า รถเราติดบั๊กอะหายไปเลย โอ้ยขอย้ายไปทำงานก่อนดีกว่า โอ้ยปวดปวดปวด ขอย้ายเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกัน ปวดขี้ โอ้ยไม่ไหวละ ปูด อืม เฮ้ย สวัสดีพี่เจี๊ยบ เมื่อกี้แกไปไหนมาฮะ โทษทีพี่เจี๊ยบ ฉันเข้าห้องน้ำ วันนี้มาทำงานสายนะเนี่ย ขอโทษพี่เจี๊ยบ พอดีฉันว่า พอดีเหมือนฉันจะท้องเสียนิดหน่อยอ่ะ ฉันก็เลยมาสาย เข้าห้องน้ำตั้งสี่ห้ารอบแน่นี่รอบที่หกก็เลยมาเข้าที่บริษัทเนี่ย ไปไปไปทำงาน หัวหน้าเรียกประชุม อ๋อโอเคค่ะพี่ ขอบคุณมากนะพี่ ไม่เป็นไร รีบไปเถอะ ตายแล้วหัวหน้าเรียกประชุม ขออนุญาตค่ะหัวหน้า ขออนุญาตค่ะหัวหน้า พอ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 ดีว่าฉัน ฉันท้องเสียค่ะหัวหน้า เอาเอาเอาประชุมประชุม ขอโทษนะคะหัวหน้า ไม่เป็นไร รอบหลังก็รีบให้มาเร็วๆหน่อยละค่ะหัวหน้า เธอเป็นเลขาฉันนะ มาสายแบบนี้ไม่อายลูกน้องบ้างเหรอ ไม่อายค่ะหัวหน้า ฉันไม่ได้ทำความผิด เพราะว่าฉัน ปวดท้องเข้าห้องน้ำ ฉันท้องเสีย ฉันก็เลยไม่อายค่ะหัวหน้า เอาเอาเอา นี่ งานปีนี้ลูกค้าสั่งนะ ลูกค้าสั่งเป็นแบบนี้ ผลิตแบบนี้ ครีมแบบนี้ ขาวเร็วทันใจ ส่วนส่วนผสม หรือว่า ครีมที่ลูกค้าต้องการผลิตเนื้อครีมให้ลูกค้ามาเคลียร์เอาเอง ใครจะเป็นคน ดูแลงานนี้เอ่ย เอิม โอ้ยไม่ไหวแล้ว หัวหน้าคะ เธอเหรอเลขาได้ ฉันจะเขียนชื่อชื่อเธอให้ดูงานนี้ ถ้าสำเร็จเงินเดือนทั้งหมดของเธอ หรือว่าเงินที่ได้ที่ลูกค้าให้ ฉันจะให้เธอทั้งหมด เออ เออไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เป็นไร นั่งลง เดี๋ยวนี้ค่ะค่ะค่ะหัวหน้า โอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ปูด เออเออ เออ เออโอ๊ยใครขี้แตกเนี่ย อุยตายละ เหม็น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 ไม่ไหวแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยออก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 จากห้องนี้ให้เร็วที่สุด ขอโทษค่ะหัวหน้า พอดีว่าฉัน ไม่ได้ตั้งใจขี้ค่ะ มามามาหลุดเองอะตูดเธอรั่วหรือยังไงฮะ ตูดที่ฉันรั่วค่ะ เออเออทุกคนอย่าแตกตื่นเงียบเงียบเงียบกินมันไม่ไหวแล้วครับหัวหน้า ตายแล้ว ไม่ไหวจริงๆ โอ้ยอะไรกินอะไรเนี่ย โอ้ยฉันจะมาดูบ้าน ฉันจะมาผลิตครีม สรุปได้กลิ่นอะไรเหม็นๆเนี่ย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสรุปกันสนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บริษัทถึงขั้นวงแตกฮะ